สวัสดีครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาพบกับป้าแอ๋วกันนะครับเราจะมาถามถึงช่วงตอนที่ยังไม่มีทีวีกันนะครับป้าแอ๋วเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ป้าแอ๋วครับตอนช่วงที่ยังไม่มีทีวีอะครับในตอนนั้นนะครับป้าแอ๋วใช้ชีวิตยังไงบ้างอะครับในแต่ละวันนะครับ
ก็ไม่แตกต่างไปจากนี้เท่าไรหรอก เพราะว่าก็ฟังวิทยุ เอ่อ ฟังวิทยุแล้วก็อ่านหนังสือ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อป้าแอ๋วก็ฟังพวกวิทยุอ่านหนังสือพิมพ์แทนเอาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนที่ยังไม่มีทีวีอะครับป้าแอ๋วใช้ชีวิตการนอนแบบปกติเร็วไหมอะครับหรือว่า
ปกติ
ก็นอนแบบปกติเร็วปกติใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เพราะว่าป้าเป็นคนนอนไวอยู่แล้ว
แล้ว อ๋อแล้วหลังจากตอนที่เริ่มมีทีวีอะครับมันแตกต่างกันมากไหมอะครับกับการไม่มีทีวีอะครับ
มันก็แตกต่างอะ เพราะว่าทีวีมันก็มีภาพมีอะไรอย่างงี้ ใช่ไหม แต่ว่าวิทยุมันไม่มีภาพ มันก็จะฟังแต่เสียงเอา
อ๋อก็การมีทีวีมันก็เหมือนกับว่าเพิ่มสีสันให้กับการฟังอะไรมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วตอนมีทีวีอะครับป้าแอ๋วใช้ชีวิตการนอนแบบปกติไหมครับเร็วเหมือนเดิมไหมครับหรือว่าดึกขึ้นอะไรยังไงไหมอะครับ
ไม่ค่ะ ธรรมดาเลย
อ๋อนอนปกติธรรมดาเหมือนไม่มีทีวีเลยนะครับ
ปกติ ใช่
อ๋อป้าแอ๋วต้องแบบต้องตื่นมาทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ